เดิมตัวเดิมตัวเราเนี่ยแหละ
ไหน
ตัวที่ออกนี่แหละ
โอ้กล้องส่องมานี่
อ๋อ
ตัวนี้เลย
หน่อย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หันมาทางนี้หน่อยจ้ะ หันเลยตัวใหญ่ๆนะ
อ๋อนะครับผม
ตัวเดิม
ตัวเดิมตัวเดิม
ห้าสามสาม
ห้าสามสามเหมือนเดิมนะครับผม ห้าสามสามห้าสามสาม
ห้าสามสามตัวเดิม
ห้าสามสามนะครับ
ที่ส่งให้กระดาษ
อ่าโอเค
ตัวเดิมนะครับผมตัวเดิมห้าสามสาม
กุมารเขียนให้ตัวเดิมนะครับห้าสามสามนะคุณผู้ชม อืมตัวเดิม
เนี่ย
นะครับปู่เขียนให้นะครับผมห้าสามสาม
โอเค ห้าสามสามตัวเดิมเด้อคุณผู้ชมนะครับ กุมารให้นะครับ กุมารทันใจนะครับ
นี่ในสองตัวอยู่สองตัว สองตัวหกศูนย์เนาะ สองตัวหกศูนย์ศูนย์หก
อร่อยไหม
สองตัวหกศูนย์ศูนย์หกเท่ากับทะเบียนรถเอสนะครับ
ครั้งแรกนะครับที่ทำได้
ตัวเดียวกันหมดเลยเนี่ยไปซื้อมาให้เขา
ทะเบียนรถเอสศูนย์หกนะสามเก้าศูนย์หกนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่นี่ล่ะ ประมาณ
ชื่อชื่อน้องอะไรคะ
ตัวเลขพี่กุมารทันใจนะครับ
อ๋อเดี๋ยวกินก่อนโอเคโอเคโอเคค่ะ
ขอกินก่อน ขอกินก่อน เจ้าของเพิ่นเขียนให้เมื่อกี้เอาไป เขาเอาไปหมดแล้ว
อร่อยนะสิเอาอีกไหมคะ
เอาอีกไหมติม
อ๋อเดี๋ยวนอนไม่หลับ
เดี๋ยวน้องๆไม่ต้องเอาไอติมกาแฟให้พ่นวะ
คุณผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เหรอ
ค่ะ
ตอนนี้แอดอยู่ที่
เหรอ
พญาจอมปลวกเหมือนไอ้ไข่นะครับอยู่ด้านนอกนะครับทำพิธีเข้าทรงนะครับ
นึกว่าช็อกโกแลต
ตัวเดียวกันกับนี่แหละค่ะ
ปู่ยมราชนะครับเข้าทรงนะครับ
ตัวเดียวกันเลยพ่อตัว
จ้า
นี่ไง
เดียวกัน
ตอนนี้
แต่เขียน
เลย
มา
กุมารกำลังเข้ามานะครับ
เขียนเป็นภาษาไทย
แล้วเขาหยิบมาก็ตัวเดียวกันที่ซื้อมาให้นี่แหละเนี่ยต้นขีดมาอยู่นี่นี่ไปซื้อมาก็ตัวเดียวกันหมดเลย
ปะ เออ
ตัวเดียวกันหมดเลย
กุมารเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมมึงมาได้ไงวะ มันก็กุมาร เออแปลก
แปลกไหม
แปลก
ไม่เห็นนี้หนูชอบนี้ให้เขา
แปลก
อืม
แปลกมาก
ชอบไม่ให้ให้ปู่ เขาชอบรถ
เอาเอาเอาสมุดนั้นมาโอเค
หนูก็ชอบรถ
เนี่ยนะคะ
หนูขอรถป้ายแดงนะ
เขาขอก็ให้แล้วด้วยไง
เดี๋ยวหนูจะซื้อ
เลขรถ
ให้แล้วใช่ไหม
ของมาขอรถมาถวายอีก คันใหญ่กว่านี้อีก
อืม ครับ ขอลองลองหันตัวนี้สัก
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวปิดเทอมนะบอ
สักนิดหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไปติวคนนี้อยู่
จ้ะเดี๋ยวส่งตัวนี้สักนิดหนึ่งก่อนนะจ้ะเดี๋ยว
เอาจ้ะ เอา
อ่าเดี๋ยว
จ้ะจ้ะไอ้ปูเอาปูส่งให้
ปู่ก็
อ๋อตัวใหญ่เลย
ทำมาทำให้ดีๆเลย
กุมาร เอาตัวใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับ
เอง
ตาม เขียนตามเขียนว่าเขา สามสาม
อ่า
โอ้เขียนสามอะไรตัวอย่างนั้น
เอาใหม่เอาใหม่
อยากได้รถต้องเขียนสวยๆเด้อ
ช่วยหนังสือสวยๆเออ
โอ้
อืม
โน้นด
ดูนู่นเลย
ู
ห้าเอา
อืม อืม
อ
อืม
ืม
โอ้นี่แหละครับ
บนเหรอ
บน เขียนว่าบน
อ๋อ
บนอ๋อบนพร้อม
โอ้โห บอกตรงๆเลยค่ะ
ล่าง
เออ
สามห้าสาม ล่างล่างอะไร ล่างหกศูนย์
เปิ้นให้บน
เดี๋ยวสิ อ๋อ
อ่า ล่าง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 เขียนล่างหกศูนย์ล่าง
ไหนทำใหม่ที่ทำใหม่
ล่างอะไร
เมื่อกี้แม่ไม่เห็น
ล่างคนล่างล่าง
เออ
ล่างหก
ได้เท่าไหร่นะ
ล่างอะไร
หกหนึ่งหกหนึ่งโอ้ยไม่ใช่ดิ
หนึ่งศูนย์
หกหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่ง หกศูนย์
เอ๊ะ
นี่ดูดินะดู
ล่างล่างอ่ะล่าง
หนึ่งศูนย์
อ่า
หกศูนย์
หกศูนย์เหรอ
ไม่ใช่หก
หกศูนย์
หก
หกศูนย์หรือหนึ่งศูนย์หรอ
เออหนูคิดว่าหนึ่งศูนย์นะ
อ่า
งงคือกันทำไม
งงเลย
เออ
มา
กุมารน้อยบอกงงงง
กุมารเข้ามานะครับคุณเพียรกุมารเขาส่ง
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกุมารเขียนให้
อืม
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หกศูนย์ครับโอ้
หกศูนย์
โอ้
หกศูนย์
นี่แหละ นั่นแหละแก
ตัวเดิมครับ
สามหก
อ๋อ
เออ
ไหน
อุ้ย
บอกตรงๆแล้วเนาะ
ไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่
สามหก
เอาตัวนานยังนี่
หกศูนย์
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งพี่แป๊บนึง
อ่ะให้
โอเค
อืมเอามาแม็กจับให้พี่แม็กดิ
มันต้องไม้ไกลๆ
อืมโอเค นี่นะคะ เพื่อนๆดูนี่นะคะ โอเค
นี่ด้วยเขาชอบนี้
นั่นแหละ
ไม่ชอบรถนี่ไงให้ในป้ายรถก็มีนะนะซื้อมาถูกมาเลขเดียวกันเลยวะ เห็นกันหมดหรือยังเนาะ แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปให้
มาขายของที่นี่จะขายดีไหมขายยำ